ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย เดือนกว่าไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ ก็หายไปไหนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดเข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ดูสิ ก็เนี่ยค่ะ จะมาบอกว่าเออ เนาะ หลายๆอย่างเรื่องเครียดด้วยอะไรด้วยนะคะ
แล้วเราไม่สามารถฉีดยาได้
โอ้
เคลื่อนมาเป็นด้านหน้าออกมาเลยค่ะ
โอ้ คนเยอะมาก
มา
แถวหลัง
มา
จะได้กี่โมงเนาะทีนี้ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงคิวแล้ว
ต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงร้อยเจ็ดสิบนั่งแถวเลยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงร้อยเจ็ดสิบนั่งแถวเลย
ใกล้ถึงคิวเราแล้ว
มามาด้วย
ค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็นี่เป็นการฉีดวัคซีนนะคะ ของวัคซีนโควิดนะคะ ป้องกัน เขาเรียกอะไรอะ ป้องกัน เอ่อ โรคโควิด สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเปิดเมืองนะคะ เมืองภูเก็ตนะคะ ป่าตอง เพื่อที่จะเปิดเมือง ทีนี้ ตอนนั้นยังไม่ทราบข่าวเรื่องโควิดติดที่ภูเก็ตนะคะ ตอนนั้นยังไม่ทราบข่าวกัน อันนี้คือเวลาของการ เวลาของการฉีดนะคะ ฉีดเพื่อต้องการที่จะป้องกันแล้วก็จะเปิดเมืองภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เรายังไม่รู้กันนะคะ นะ ก็เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าวันไหน วันนี้ก็คือวัน วันที่เก้านะคะ ที่ตาต้าได้ไปฉีดนะคะ ไปฉีดเพื่อป้องกันเนาะเนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นก็คนก็เยอะอยู่นะคะ อันนี้คือการฉีดเพื่อป้องกันแล้วก็รอเปิดเมืองนะคะ แต่เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่า เอ่อ พอวันหลังวันที่เจ็ดเห็นว่าคนมารวมตัวกันเยอะนะคะ พอมารวมกันเยอะมันก็มีการติดเชื้อมาจาก เอ่อ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปต่อไปเป็นคลิปการเอ่อตรวจฟรีจากรถพระราชทานนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า